นอกจากจะประกอบงานทุยพอยังเอาจองานทุยมากๆอ่ะเอามาให้เราอ่ะ
งานมันทุยจริงๆนะทุกคนคืออันนี้คือกูรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามึงจะทำถ้ากูจ่ายเงินมาแล้วมึงทำให้กูได้แค่เนี้ย
เออ เออ
มันไม่ได้ปะกูเนี่ยมือถือเครื่องนึงกูให้มึงเอาไปซ่อมเพื่อให้ใช้ได้ไม่ได้ให้เอามาซ่อมให้มึงมาวางยาให้มันพัง
เออ เออ
ก็ topic ของเราวันนี้นะครับก็คือเรื่องอะไหล่ปลอม
ใช่
โดยที่วันนี้เราจะโฟกัสที่อะไหล่ปลอมของ
Apple
Apple เป็นหลัก
ใช่วันนี้เราก็มาดูของ Apple แหละอืม
ใช่ ซึ่งณณอนาคตเราอาจจะเอาของ
อืม
Samsung มาซึ่งผมมีอยู่ผมมีจอ เอส แปด อยู่เดี๋ยวเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อ่า ได้ได้
เดี๋ยวขอลองประกอบเครื่องก่อน นะครับวันนี้ ใช่ครับผลไม้ที่รักของเรา
อ่าเรามาดูกันที่อย่างแรกเลยที่ดูง่ายๆเลยคือจอเกลื่อนตลาดเลยมันจะมีทั้งเกรดต่ำเกรดกลางเกรดสูงอะไรก็ว่างไปแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนกันที่เกรดต่ำกันดีกว่า
ใช่ ใช่เราไปดูเกรดต่ำก่อนเกรดต่ำก็จะเป็น แอล ซี ดี
อืม
ทั่วไปเลยหาได้ใน iPhone สิบ iPhone สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
อืม
หาได้อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสิบกับสิบเอ็ดที่จะหาเป็นจอ ที เอฟ ที ได้
อืม
นะครับ หาได้ตามเว็บไซต์หรือแอปซื้อของทั่วไปเลยจริงๆอะไรพวกนี้
ใช่ เรทราคามันจะอยู่ที่ประมาณพัน
หลักร้อยถึงหลักพันเนี่ยอย่างจอเนี้ยแม่งสามร้อย
หลักร้อยก็มีใช่ อืมจอที่สามซึ่งถือว่าถูกมาก
ถูกมาก
ดูอ่ะ
แต่ ราคาที่เราเห็นราคาที่เราจ่ายเราก็จะได้ของแบบนั้นเนาะ
อืม อ่ะดูง่ายๆเลยฮะจอปลอม เดี๋ยวเราเปิดแสงให้ดูกันก่อนเห็นปะนี่คือเปิดสุดละ
นี่เปิดสุดแล้ว
มันจะได้เท่านี้
ใช่มันจะไม่ค่อยสู้แสง
ใช่และวิธีสังเกตง่ายๆเลยคือคุณดูค้างข้างล่างมัน เห็นไหม
เห็นไหมฮะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปิดหน้าขาวให้เลยแล้วกันเนาะ
อ่าได้ได้
อย่างการตั้งค่าเงี้ยมันจะหนาเห็นไหมมันหนามาก
เห็นไหมทุกคน เอาง่ายๆเลยคือมันจะไม่สมมาตรทุกคน
ใช่
อืม
ขอบจะหนาเป็นพิเศษนะฮะถ้าเราลองสังเกตดู
แต่จริงๆ iPhone XR มันก็ขอบหนาอยู่แล้วแต่อันนี้คือมันจะหนากว่าเดิมอีก
ไม่มันจะหนากว่าเดิม
ใช่มันจะหนากว่าเดิมอีก
ใช่แล้วก็
งานประกอบนะฮะ
งานประกอบของจอนะฮะอันนี้ก็จะเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอที่ตรวจประกอบแล้วก็ตัวจอแยกอีกทีหนึ่งมันก็จะไม่ค่อยสนิทกันอะ
ใช่มันจะไม่สนิท มันจะไม่แน่นเหมือนกับของแท้ นะครับ
ใช่ นี่คือหลักๆคือจอราคาหลักร้อยนะครับ
อ่าและ
เรามาดูจอราคาแพงกันบ้าง
อืม ใช่
ดีกว่า
อันนี้คือราคาสามพันแปด
สามพันแปด เลยเหรอ
ใช่ประมาณสามพันห้าสามพันแปดแหละจำราคาโดยรวมไม่ได้นะฮะ อ่านี่คือจอ
อันนี้คือ
โอ แอล อี ดี ของ iPhone 13
นี่ ใช่แต่ว่าเป็นจอเทียบนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาจอของแท้เทียบดูน้องครับเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
Two thousand years later.
ทุกคนดูความสว่างของมันนะ
อ่ะเรามาดูความสว่างของมันคนละเรื่องคนละโยชน์
คนละเรื่องเลย
อ่ะ
ใช่ แล้วก็ที่ดูง่ายๆอีกอย่างหนึ่งดูคุณดูคางข้างล่าง
ใช่
มันก็จะไม่สมมาตรอยู่ดีนะ นิดนึงแต่จะดูออกยากกว่าจอราคาถูก
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าจอ 13 กับ สิบสาม Pro เนี่ยแม่งก็คือจอเดียวกันอ่ะจะสเปคอะไรอันนั้นไม่เหมือนกันคืออันนี้มันเป็น
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เนาะแต่ว่าหน้าตาเนี้ยคือมันเหมือนกันเลยความแสงสว่างอะไรอย่างนี้ก็ใกล้ๆกัน
ใช่ ใช่ แล้วก็อืม
และนี่ก็คือจอแท้เนาะอันนี้คือจอเทียบนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็จะไม่ค่อยสู้แสง
ใช่ ใช่ แล้วก็จอปลอมเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อควรระวังอะนะ แบบราคาถูกๆอ่ะ
ใช่
มันจะมี ghost
มันจะชอบมีโกด
ใช่ มันชอบมีจอ ghost เดี๋ยวขึ้นภาพให้ แล้วก็มันอาจจะจอสั่น
ใช่
แล้วก็สีไม่ตรง ดูง่ายๆเลยประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าซื้อไปใช้แบบถ้างบเปลี่ยนจอไม่มีจริงๆอ่ะ มันก็พอได้อยู่ แต่ว่าแนะนำไปจอแท้เลยดีกว่า
อืม
อืมแต่ต้องสู้ราคาหน่อย อืม
นะครับก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือคือในเรื่องของจอเนี่ย
ใช่
มันก็โอเคแหละจ่ายจ่ายแพงกว่าแต่ถ้ามันอย่างถ้าคือจอเทียบมันคือจอเทียบเป็นเหมือนกันข้ามอ่ะ
ใช่
มันก็จะได้ราคาประมาณนี้เนาะ
อืม
มันก็จะได้เอ้ยไม่ใช่ราคาสิมันจะได้คุณภาพประมาณนี้
แล้วก็งานประกอบของจอเทียบแบบราคาแพงขึ้นมาหน่อย อืม ก็จะประมาณนี้
ก็จะประมาณนี้นะ
มันจะดีขึ้นกว่าเดิม
ไม่ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าแบบแบบให้แบบร้านเขาทำเขาก็ต้องทำให้มันดีขึ้นหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ก็แต่ว่าอันนี้ก็ประกอบเองนะฮะมันก็จะได้งานประมาณนี้แหละซึ่งผมก็จะขายทั้งนี้แหละจริงๆประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยเรามาที่เรื่อง
อืม
body กันเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ เรื่อง body ปลอม
เรื่อง ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แนะนำให้คนดูทุกคนที่ดูช่องเราเนี่ยซื้อเครื่องที่แปลง body มาเท่าไหร่แต่เราจะขาย
เออ
จะย้อนแย้งนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรอันเนี้ยคือเราขายตามสภาพแต่ว่าถ้าอยากให้แนะนำจริงๆอ่ะอย่าไปซื้อเลยเครื่องที่เป็นแบบ body เทียบเครื่องแปลง body เพราะหนึ่งอ่ะถ้าแปลง body อ่ะคือมันได้ของปลอมแน่ๆ
ใช่ แล้วพวกแบบน็อตอะไรมันจะไม่ตรงใช่ป่ะ แล้วเวลาเราขันกับเมนบอร์ดอ่ะ มันจะมีอันตรายต่อบอร์ดได้
ใช่
อืม
สองเลยเนี่ยคือการรับ Wi-Fi ของตัวไอ้นี่เนี่ยตัว body ปลอมจะไม่ดีเท่าของแท้
body ปลอม ใช่
เลยและสามงานประกอบครับ
อืม ทุกคนดูงานประกอบของมันนะฮะ
อ่าข้างนี้ไม่มีอะไรนะถ้าเราหักบิดหักงออย่างนี้ไปไม่มีอะไรแต่ข้างนี้
อ่ะสมมติว่าคุณเอาใส่กระเป๋าแล้วกัน
เนี่ยใส่กระเป๋าอ่ะสมมุติแบบใส่นี่นะนั่งทับ
อันนี้คือแทบไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะทุกคน
ใช่นี่ไม่ได้ออกแรงเลยนะมันถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีแบบ เนี่ยมีมีแก๊ปมาเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เห็นปะ นี่ทุกคนเห็นปะ กระจกมันจะแบบไม่สนิทกับตัว body นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดูเป็นภาพชัดๆให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัว body เนี่ยก็จะงานประกอบก็จะดูแบบไม่สนิทอ่ะ
อืม
มันดูแบบไม่ไม่ดีอ่ะ
ลองกดปุ่มดูอ่ะลองกดปุ่มดู
ถ้ากดปุ่มมันก็จะแบบรู้สึกกับปุ่มมันจะ
เสียงดัง
เสียงดังแล้วเหมือนมันจะหลุดอะเนาะ
อ่ะก็ลองดูอันนี้แบบ
อันนี้นี่คือแบบเดิมๆ
เดิมๆนะฮะ
body แท้เนาะสำหรับ iPhone ไอ้นี่นะครับ ก็จะเห็นไหม
เห็นไหมแต่ลองบิดนี่คือออกแรงพร้อมเท่าเท่ากัน
เนี่ยเนี่ยออกแรงนะ ออกแรงเท่ากันเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่ามันคนละด้านเนี่ยอ่ะลองดูด้านนี้
ออกแรงมากกว่าด้วยอันเนี้ยลองดู
เห็นป่ะทุกคน
มันจะ
มันแน่น
แน่น
อืม
คือ อ่ะทุกคนอาจจะเถียงผมว่าแบบเฮ้ยมึงเอาโปรมาหรือเปล่ามันเลยนี่กว่าไม่เกี่ยวครับอ่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างตัวธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าคุณแบบหักงอไปจริงอ่ะมันจะไม่ควรมีอาการแบบ บิดงอหรือว่าแบบไอ้กระจกมันเหวอออกมาอย่างนั้น
ใช่
เลยนะครับ
แล้วก็การดูจอปลอมที่เปลี่ยนมาเนี่ย ง่ายๆเลยคือมันจะไม่มี True Tone นะเขาไม่ได้ย้ายเนาะ
ใช่ ถ้าเขาไม่ได้โปรแกรมจอมานะครับ มันจะไม่มี True Tone เนาะ อย่างเครื่องนี้นะครับ นี่จะไม่มี True Tone
แล้วก็เครื่องนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
อ่า แล้วก็อาการที่สองของ เครื่องเปลี่ยนหน้าจอมาเนี่ย ก็คือ
ดูใน setting นะครับทุกคน
ดูใน setting เกี่ยวกับ
ชิ้นส่วนที่ไม่รู้จัก
ใช่ ชิ้นส่วนที่ไม่รู้จัก แล้วก็เป็นดีปัญหา รุ่นนี้ไม่โชว์จอเว้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองดู สิบสามก็ได้
ไหนดูสิบสามสิบสามโชว์
นี่ อุ้ย เปลี่ยนกล้องมาด้วย มันจะขึ้นโชว์อย่างนี้หมดเลย คือ Apple แม่งเป็น แม่งขี้ฟ้องมากๆเลยนะจริงๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นมาหมดทุกอย่าง
อันนี้คือแบบที่ไม่ได้เปลี่ยนมันก็จะไม่มีอะไรขึ้นเลยนะ
ใช่แต่ที่ขึ้น service อย่างนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรไอ้แบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมสภาพเนาะ
อืม
ใช่
มันจะขึ้นเตือน
อันนี้คือเครื่องที่แบบ เออโล่งโจ้งไม่เคยเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้
แล้วก็แบตเดี๋ยวเปิดให้ดูแบตมันจะไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์บอก
ใช่ อันนี้
ถ้าคนเปลี่ยนมาแบตนอก
นอก แต่เรื่องแบตเราเข้าใจได้ เพราะว่าการใช้แบตมันก็ต้องมีอายุสภาพของมันอยู่แล้วเนาะ มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ ไม่เปลี่ยนแล้ว
อ่า อย่างเช่นแบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับ มันจะเจอนี่ มันจะบอกว่าชิ้นส่วนที่ไม่รู้จัก แล้วมันจะไม่สามารถบอก capacity ได้ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่
และถ้าเพื่อนๆมีคำถามว่าจอแท้สามารถหาซื้อได้ที่ไหน ถ้าตามร้านนอกเนี่ยมันจะหายากมากคือถ้าแบบร้านไหนบอกจอแท้เพื่อนๆต้องระวังให้ดีเพราะเขาอาจจะเป็นแค่คำพูดลอย
ใช่ ค่อนข้างต้องระวังเลยอะ
ๆอืม ต้องดูแบบมันก็จะพอมีจอแท้แกะอยู่แต่มันก็ต้องหาร้านดีๆนิดนึง
จริงๆ ใช่
อืมส่วนถ้าเอาแบบชัวร์ๆเลยคือเปลี่ยนกับศูนย์นะครับ
เปลี่ยนกับศูนย์ แต่ว่าเปลี่ยนจากศูนย์ก็จะ
แพงแพงมากเลย
แพงมาก แพงมากๆ เลยจริงๆ เนาะ
แล้วก็ถ้าถามว่าตัว body เปลี่ยนได้ที่ไหนที่ศูนย์ก็เปลี่ยนได้
ใช่ หรือว่าไปหาซื้อมือสอง หา body สภาพดีมาแกะมาให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรถ้าทำไม่เป็นนะ
อืมให้ร้านทำให้
ให้ร้านทำให้
ย้ายอะไรอ่ะใช่ไปหาเครื่องที่แบบโดนน้ำมาแล้วพวกเนี้ยเอาแค่ body มัน
เออ ใช่ คือหา body แท้มาดีกว่า ดีกว่าการที่คุณจะต้องมานั่งใช้
ใช่
body ปลอมแล้วแบบโอ้โหอย่างเงี้ยเออไม่มานั่งเป็นอย่างเงี้ยจริงๆคือจริงๆถ้ามีอุปกรณ์ผมอยากจะแกะเครื่องให้ทุกคนดูมากเลยว่ามันข้างในมันโสกังยังไงนะจริงๆอ่าแต่แต่
อืม อืม
เครื่องนี้เราก็ต้องพูดตรงๆว่าเราจะขาย
ใช่
เผื่อมีใครอยากซื้อนะครับราคาไม่เกิน สามพันเก้าร้อย แต่ว่าอ่าก็คือรายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยก็คือ อ่าเปลี่ยน body มานะนู่นนั่นเปลี่ยน body มา ปุ่มตรงนี้ใช้ไม่ได้ไอ้พวกนี้มันเปลี่ยนไม่กี่ร้อยหรอกจริง
ก็ให้เพื่อนๆไปตัดสินใจกันเอาเอง
ๆลองไปตัดสินใจกันดูนะครับแต่ว่าราคาถ้าผมคิดว่ามันไม่ deal breaker จริงๆอะแต่ว่าถ้าแบบคุณมีพอมีงบที่จะแบบพอสู้กับของที่มันดีกว่านี้ได้ผมแนะนำว่าให้ไปของที่ดีกว่านี้จะดีกว่า
ใช่
เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเสี่ยง
อืม
แต่ที่ใช้มาอ่ะใช่ใช้มาไม่มีปัญหาอะไรแต่ในอนาคตไม่รู้และตอนเนี้ย ไอ้ที่บอกว่าคำว่าใช้แล้วไม่มีปัญหาอะไรอ่ะก็ไม่ได้ดีเท่าเดิมนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อืมก็ต้องไปคิดกันเอาจริงๆนะในเรื่องพวกนี้รับได้ก็ จัดแต่รับไม่ได้ก็ผมว่าหาเครื่องที่มัน happy มากกว่านี้จะดีกว่าเนาะ
ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับทุกคน
อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe กันสักหน่อยนะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะได้หาเครื่องใหม่มาหมุนเวียน กันเนาะ
ใช่เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สืบเนื่องจากวันนี้เราได้เพิ่งอัดคลิปอ่าเรื่องอะไหล่ปลอม
อืม
ในตัว iPhone ไป
ใช่
แล้ววันนี้เราก็เจอเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น
วันนี้มีประเด็นร้อนแรงเลย
อ่าเริ่มเลยครับ
ก็คือหลังจากที่เราอัดคลิปไปใช่ปะหน้าจอมือถือมันเวลาเสียบชาร์จจอลั่น
จอมันเพี้ยนอ่ะ
จอเพี้ยนแล้วแบบกดอะไรไปอีกอย่างนึงอ่ะกดอีกอย่างไปอีกอย่างก็เลย
อืม
ร้านน่ะมาประกันสามเดือนเปลี่ยนจอมาสองวัน
เปลี่ยนจอมาสองวันนะเริ่มเกิดอาการขึ้นเนาะไอ
อืม ไม่เกิดอาการ
iPhone 13 สีชมพูที่เราถ่ายไปแล้วแหละ
อืมโดนไปประมาณสามพันห้าบอกอย่างนี้ดีกว่า
อืมก็ถือว่า แพงอยู่นะไม่ถูกเลยนะ
เหลือแพงเหลือแพง ก็เลยเอาไปเคลมเพราะว่ามันเคลมได้มีประกันอยู่ทีนี้พอเอาไปเคลมที่ร้านใช่ปะร้านบอกซ่อมหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าเดินไปเดินมาโคตรนานแล้วเราก็ late แล้ว
น่าจับเวลาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงแบบชั่วโมงครึ่งได้เลยอะจริงๆ
นั่งรอ ใช่ เออ
เราก็รอไปเพราะว่าเราก็ด้วยความแบบอ่ะเราเราเริ่มไม่เชื่อใจละมันเพราะว่าเรา
นานมาก
ซ่อมมาคือเพื่อนเราซ่อมมาแล้วมันมันเสือกมีปัญหา
อืม ใช่
เออเราก็เลยต้องเฝ้าอ่ะทีนี้ก็เฝ้าไป
อืม
พอประกอบเสร็จ สิ่งที่ได้ก็คือ
อืมถึงที่ได้
จออ่ะมันเป็น มันเป็นอะไรที่เลวเลวร้ายมากอ่ะมันเป็นจอ
อืม
iPhone 13 นั่นแหละแต่ติ่งจะเป็นติ่งยาวๆนึกออกถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกภาพ iPhone สิบสอง
อืม
แต่ว่าไอตัวไอ
เอาโชว์ให้ดูประมาณนี้ติ่งมันจะใหญ่ประมาณนี้
เขา ประมาณเนี้ยติ่งมันจะใหญ่ประมาณเนี้ยแต่ว่าไอ speaker head mesh เนี่ยมันจะ อยู่ตรงไอ้นี่มันจะอยู่ตรงอ่าข้างบนเหมือน iPhone 13
อืมใช่
ซึ่งมันรับไม่ได้มากๆถ้ายังนึกไม่ออกเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเลยดีกว่า
ใช่ นอกจากข้างล่างมันอ่ะจะขอบหนาแล้วข้างบนยังติ่งหนาอีกซึ่งไม่เหมือนกับตอนที่เราจ่ายตังค์ไปเปลี่ยนครั้งแรกที่ได้จอแบบอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปอะว่าติ่งมันไม่ได้ใหญ่อะ
เออ ใช่
อ่า
งานมันไม่ได้
งานไม่ได้แล้วคือรอมานานมากได้ได้งานแบบเนี้ยซึ่งราคามันอ่ะถ้าให้ผมตีนะมันก็แบบไม่ถึงพันอ่ะ
อาจจะแบบไม่ถึงพันหรือพันกว่าๆให้ค่าความเป็น
เออ
โอ แอล อี ดี มันแต่ว่าโอ้โห
เออ ได้งานแบบเนี้ย
จ่ายมาแล้วได้งานขนาดเนี้ยแล้ววิธีการแกะประกอบซ่อมเหมือนเราซ่อมมือถือเองบ้านๆแบบคือแบบไม่มีอุปกรณ์ที่
เออ ใช่ อืม
แบบสมราคาหรือได้มาตรฐานในการแบบ
เออ
ให้ลูกค้าเชื่อใจได้ว่าเครื่องกูจะปลอดภัยนะกูให้มึงไปซ่อม
ใช่เพราะว่าที่ผมไปเจอมาเว้ยทุกคนเขา มีแค่ไขควงกับมือในการซ่อมไม่มีอุปกรณ์การแกะอะไรเลยเว้ยมีแค่อาจจะเป็นแบบแท่งเออเขาแผ่นเหล็ก
ไอ้แผ่นเหล็ก
ที่เอาไว้แบบเปิดจออะ
ที่เอาไว้แบบแซะจอเนาะ
แต่ว่าตอนคือแกะซ็อกเก็ตจออะใช้ใช้เล็บ
เออซึ่งแบบ
ใช้เล็บยาวซึ่งมันเสี่ยงต่อ เขาเรียกว่าอะไรตัวทองแดงมันจะพังอ่ะ
ใช่ซ็อกเก็ตเวลาซ็อกเก็ตมันหลุดอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปนั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรทำบอร์ดใหม่อ่ะ
เออ ใช่
เออเขาไม่อธิบายแบบวิธีการทำไม่ถูกเรียกไม่เป็นแต่ว่าเนี่ยก็คือแบบมันจะมีทองแดงแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออนั่นแหละเหมือนเพราะว่าตอนกูทำ iPhone หก เอส อ่ะ
อืม
เออกูเผลอไปแกะใช้เล็บนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ซ็อกเก็ตหลุด
แล้วเล็บยาวไหม
เล็บยาว
เล็บยาวอันนั้นเล็บยาวมากด้วยบอกเลย่แล้วแบบอืม
ใช
ไม่ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยแบบ
ไม่ได้เลยอ่ะ
คือที่ทำคลิปมาเนี่ย ก็ไม่ได้อยากมา discredit ร้านแต่ว่าในเมื่อร้านทำแบบงานชุยๆให้เราอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็มันก็ไม่โอเคเนาะ
ใช่แล้วนอกจากจะประกอบงานทุยพอยังเอาจองานทุยมากๆอ่ะเอามาให้เราอ่ะ
งานมันชุยจริงๆนะทุกคน
เออ
ถ้าคือเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
อืม
น่าน่าจะเดี๋ยวเราลองไปดูโอ้โหแบบ
คือผมไม่ได้ถ่ายตอนอยู่ร้านนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบ มีเรื่องปัญหาเดี๋ยวโดนฟ้องโดนอะไร
ใช่ใช่มันจะไอ้นี่แต่แบบโอ้โห
คืออืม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  อยากเตือนทุกคน
ใช่ก็ใครจะ
มากกว่า
ซ่อมให้ร้านซ่อมดูร้านดีๆหน่อย
อืม
อันนี้เราไปซ่อมกันตรงไหนนะร้านใหญ่แถว
ห้างดังรังสิต
ห้างดังรังสิตไปคิดเอาเองชั้นบนสุดนะ
อืม คิดเองฉันเป็นฝึก
ไปคิดกันเอาเองแต่ว่าอย่าไปด่าเขามั่วแล้วกัน
อืมอย่าไปด่าเขามั่ว
อย่าไปด่าเขามั่วอันนี้คือมาเพื่อให้เตือนกันว่าโอ้โหเจองานอย่างนี้ไม่โอเคว่ะ
ใช่ เราจะขอบอกร้านไหนนะมันเสี่ยงต่อเราด้วย
เออ
เราโดนปลอมมาแล้วคือตอนที่เราจับได้ใช่ปะ
อืม
ว่าแบบเขาให้จอแบบนี้มาเขาก็แบบเหมือนแบบลนอ่ะ
เขาลนแล้วเขาก็หงุดหงิดใส่เราเว้ย
เขาลนเลย ใช่เขาเขาแบบมองแรงแล้วแบบหงุดหงิดเลยอ่ะพูดหงุดหงิดด้วยอ่ะ
เออ คือคืออันเนี้ยคือกูรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามึงจะทำถ้ากูจ่ายเงินมาแล้วมึงทำให้กูได้แค่เนี้ย
เออ
มันไม่ได้ปะ
ใช่แล้วแบบมึงมึงหงุดหงิดใส่ลูกค้าที่แบบของมึงก็พังกูมาเคลม
เออ
กูต้องเจอหงุดหงิดใส่อีกเหรอ
คือกูเนี่ยมือถือเครื่องนึงกูให้มึงเอาไปซ่อมเพื่อให้ใช้ได้ไม่ได้ให้เอามาซ่อมให้มึงมาวางยาให้มันพัง
เออ เออ ใช่ แล้วคือแบบพอเราจับได้มันเดินเดินไปเดินมาเลยไปหาจอใหม่มาแล้วคือเปลี่ยนในเวลาที่แบบ อาตีไปสิบนาทีเสร็จ
เอองง
แล้วเอองงแล้วตอนแรกรอเป็นชั่วโมง
เอาชั่วโมงกว่าเอาคืนมา
คือตอนที่นั่งรอเป็นชั่วโมงอ่ะก็คือเขาไม่ได้มีงานอะไรด้วยนะเพราะว่าเขาเดินวนไปวนมาเหมือนกัน
เออไอเราก็รอไปดิ
เดี๋ยวก็พักเออเราก็รอไป
ก็นั่น
ก็นึกว่าตามคิวตอนแรกอืม
อืม ก็ดูดีๆนะครับใครจะ นั่นแหละทั้งเรื่อง มือถือมือสองในการซื้อขายในการที่คุณจะซื้อมือถือเครื่องนึงก็ดูดีๆว่าเครื่องนั้นผ่านอะไรมาก่อน
อืม
และใครจะซ่อมมือถือดู ดูร้านดีๆเลย
ใช่ใช่
จริง
แนะนำให้หาร้านดีๆเพราะว่าถ้าไปร้านแบบคุณไม่รู้จักใครแนะนำมาไปตามเขาก็มันจะเจอแบบนี้แหละ
ๆใช่
แล้วอยากให้แบบระวังตอนซ่อมด้วยแบบบางทีเขาย้ายอะไรเราข้างในทำอะไรเสียหายเราไม่ไม่สามารถรู้รู้ได้อะ
ดูตลอดเวลาจะดีกว่า
อืมใช่อย่างผมก็ผมก็นั่งรอเลย
เออ
อืมแนะนำให้เฝ้าดีกว่า
ใช่ก็
อืมถ้าถ้าคุณมีเวลาแนะนำให้เฝ้าอืม
ถือว่ามามาเตือนกันเนาะ
ใช่อาจจะเดือดนิดนึงอาจจะมีคำหยาบนิดนึงแบบคือมันแบบ
มันน่าเดือดนะ
เออมันเสียความรู้สึกนะแบบเรานั่งรอตั้งนานแบบเออแล้วแบบจอพังมาแล้วมาเจอแบบนี้ต่อยโอ้มันก็เสียความรู้สึกใหญ่เลยอืมตังก็ตังแบบต้องเสียไปเนาะ
เออ ใช่ มันไม่ได้เสียไปใช่ใช่น้อยไง
อืมใช่ อืมอย่างนี้เป็นเองก็ได้ครับผมก็ทำได้เหมือนกันใครๆก็ทำได้
อืม ใช่
อืม
คือเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งนะ
ใช่
แต่ถ้าทำงานช่วยขนาดเนี้ยลองหัดกูหัดเป็นเองก็ได้วะ
ใช่โหแล้วดูเอางานอะไรมาให้จอกากๆเลยอ่ะ
เออ จอทุเรศอ่ะ
เออ
ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะแบบบ่นไปแพร่มยาวกว่านี้
อืม ยาวเดี๋ยวมันจะวนไปวนมา
ก
อ่ะสำหรับคลิป็นี้ขอเตือนไว้ประมาณนี้อืม
อืมสวัสดีครับ